สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุค รายการที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทย ให้พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวก่อน น้องแป้งวันนี้พาพี่มาที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อ วันนี้นะคะน้องแป้งพาพี่น้อยมาบุกที่บ้านครูสุกรรณ์เลยค่ะ
บุกบ้านครู
ใช่แล
โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าจะต้องมีอะไรดีๆให้ได้เรียนรู้แน่เลยใช่ไหม
้ว แน่นอนเลยค่ะพี่น้อยเพราะว่าวันนี้ครูจะมีอะไรสนุกๆให้เราได้ลงมือทำกันเลยค่ะ
สนุกด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรออะไร
ค่ะ งั้นเดี๋ยวตามหนูไปเลยนะคะ
ตามเลยจ้ะนำเลยพี่จะตามทุกก้าวเลยไปเลย
ไปทางนู้นเลย เดินตามมาเลยค่ะพี่น้อย
โอ้โห
ครูคะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ครูทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
ครูทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เอาจุลินทรีย์ใส่นา
จุลินทรีย์เหรอคะและจุลินทรีย์คืออะไรอะคะครู
ครับครับ เอ่อมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะที่
อ๋อ
เอ่อเราเรียนรู้มันแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์กับมัน
ค่ะมีชีวิตด้วยเหรอคะเนี่ย
อ่า อ่าเป็นเป็นสัตว์เซลล์เดียวไง
อ๋อ
เป็นสัตว์เป็น microorganism อ่าเนี่ย
อืม เอ้ยจุลินทรีย์นี่มันมีกี่ชนิดคะครู
จุลินทรีย์มีอยู่สามไม่ใช่ชนิดนะ <laughs> ต้องเรียกว่าสามกลุ่ม
อ๋อเป็น
กลุ่มนะคะ
นะ
กลุ่ม
ค่ะ
เออ กลุ่มที่หนึ่งนะเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์ที่เราเอามาใช้
อืมค่ะ
ยีสต์ที่เราทำขนมปังทำปลาท่องโก
อ๋อ
เลคโตเบนซิลัสในนมเปรี้ยวอ่าแต่แล้วก็หลายๆอย่าง
อา ค่ะ ค่ะ
ดองผักเสี้ยนทำปลาส้มทำปลาจอมทำแหนมเนี่ยเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่มีประโยชน์มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อค่ะ
ของจุลินทรีย์ทั้งหมด
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็จะมีไอ้กลุ่มที่เป็นโทษอยู่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีไอ้จุลินทรีย์พื้นฐานนี่คือทำหน้าที่เป็นปกติ
ค่ะ
ไม่มีดีไม่มีร้ายแต่ว่าเป็นตัวที่เริ่มขบวนการต้นๆแต่แล้วจุลินทรีย์อีกสองกลุ่มนี้เข้ามาต่อยอดอันนี้เรียกจุลินทรีย์พื้นฐานมีอยู่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยในนาข้าวของเราเรากลัวที่สุดคือมีเทน
ค่ะ
อืม
แก๊สมีเทน
ค่ะ
ถ้าเราไม่เติมจุลินทรีย์กลุ่มดีลงไปปุ๊บมันจะเกิดแก๊สมีเทนมาก
ค่ะ ค่ะแล้ว
แต่พอเราใส่จุลินทรีย์กลุ่มดีปุ๊บจะกลายเป็นกลิ่น
ค่ะ
aromatic กลิ่นหอมระเหยก็เพื่อลดแก๊สมีเทน
อืมอาเหมือนอโรมาในท้องนาอืม
ใช่ถูกต้องถูกต้องอืมเพราะฉะนั้นเรื่องจุลินทรีย์เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
อ
แล้วอันอันืนี้
นะ
ม
จุลินทรีย์เลยคะครู
อ่า ที่เราทำจุลินทรีย์ หยวกกล้วยหน่อกล้วยหมักเพราะอะไรประเด็นของเราก็คือว่าเราหมักจากหยวกกล้วยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เพราะเราต้องการหมักเซลลูโลสในฟาง
อ
ใช่ไหมในฟางมันมีเซลลูโลสเฮมิเซลลูโลสลิกนินเพราะนั้นเราก็จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว
ืม อืม ค่ะ
แต่จุลินทรีย์กลุ่มนี้เป็นจุลินทรีย์รวม
อืม
มันเก่งมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่ก็ช่างมันแต่เรากำลังจะคัดเอามาเอาผมต้องการกรรมกรครับไม่ต้องการช่าง
ค่ะ อา
เราก็เลยเอาหยวกกล้วยมาหมักเพื่อที่จะลดปริมาณช่างแต่เพิ่มปริมาณประชากรของกรรมกรเอามาทำงานในการย่อยสลาย
แล้วแล้วอย่างนี้จุลินทรีย์ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงกับแปลงนาเราคะ
อืม
ก็ไปช่วยย่อยสลายซากอินทรีย์ทั้งหลายจนกลายเป็น
ค่ะ
nutrient เป็นธาตุอาหารให้ประโยชน์กับพืชเรา
อ๋อ
พืชเรานำไปใช้เป็นปุ๋ยได้เป็นฮอร์โมนได้เป็น humic acid ใช้จุลินทรีย์นี่ทั้งนั้นื
อ ม
นะเพราะเศษวัชพืชต่างๆถ้าไม่มีจุลินทรีย์ปุ๊บมันก็กลายเป็นวัสดุอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ บางคนเขาก็แบบว่าเผาแล้วหน้านี้พออันนี้เสร็จปุ๊บ
อ่าถูกต้อง
ซึ่งก็คือจริงๆสามารถใช้ประโยชน์ได้
แต่ ได้คือต้องเรียนรู้กับมันถ้าเราไม่เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเผาง่ายที่สุด
อืม อ
แต่อืย่าลืมว่าฟางหนึ่งไร่เนี่ยอยู่ประมาณตันสามร้อย
ม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยกิโลซึ่งมันจะเท่ากับปุ๋ยสองลูก
ค่ะ โอ้
เพราะนั้นเราต้องย่อยสลายลงไป
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้การทำจุลินทรีย์หยวกกล้วยด้วยไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้มันจะมีลำดับขั้นตอน
อ๋อค่ะ
นะว่าเราต้องคิดเป็นระบบ
ค่ะ
ในเมื่อเราจะใช้เนี่ยการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวนี้มันต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวันจุลินทรีย์จะบูมที่สุด
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้องกำหนดว่าเราจะปั่นนาเมื่อไหร่ต้องย้อนกลับไปยี่สิบห้าวันต้องทำ
อา
เพราะนั้นครู
ให้พอดีกัน
ถูกต้องครูมีนาหลายแปลงก็จะทำวันนี้ก็จะทำอีก
อืม
ค่ะ
สำหรับเตรียมอีก ยี่สิบห้าวันข้างหน้าที่จะต้องใช้
อืม เดี๋ยวก่อนครู ไม่เคยทำที่บ้าน เวลากินข้าวเหลือ แล้วไปใส่ถัง เจ็ดวันเปิดช้อนหนอนออกทีเหมือนกันไหมคะ
อ่า คือกันเหมือนกันเพียงแต่ว่าหนอน
อ๋อ เคยทำเคยทำหนอน
คือหนอนหนอนตัวนั้น
ค่ะ
อ่าคือจริงๆแล้วจุลินทรีย์ที่เราหมักมันเป็นอาหาร
ค่ะอืม
หนอนก็ไปกินอาหารหนอนไม่ใช่สิ่งผิดปกติ
ค่ะ เหรอคะ
หนอนเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งเพียงแต่เราไปแอนตี้มันไปเกลียดมันเท่านั้นเองแต่จริงๆหนอนแมลงวันหรือมันจะเป็นหนอนแมลงวัน
อ๋อ อ๋อค่ะ อืม ใช่
ถ้ามันกินในอาหารสะอาด
ค่ะ
มันก็สะอาดถ้ามันอยู่ในปฏิกูลมันก็สกปรกเท่านั้นเอง
อ๋อ โอ้วันหลังจะลองชิม
ไม่ต้องไปชิมหรอกค่ะ
อ๋อเราไม่ควร
ไม่ดีค่ะพี่น้อง
ไม่ควร เอาเป็นว่าวันนี้เราจะได้มีโอกาสได้
โอเค
ค่ะ
ลองทำกัน
ค่ะ
เออเออโอเค
ลงมือทำกันเลยดีไหม
ลงมือทำค่ะวันนี้
อา
ไปงั้นเดี๋ยวเราไป่ ไปที่ฐานโน้น
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ฮะ
ตอนนี้พักสักครู่ดีไหมคะจะได้ให้แบบว่าคุณผู้ชมเนี่ยเตรียมกระดาษปากกา
อ่าได้ค่ะ
เ
ค่ะ
อ่าเตรียมจดสูตรได้เลย
ตรียมจด มาเจอกันในช่วง
ตะลุยแนวคิด ค่ะพี่การคะวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ยัดไส้ค่ะ
โอ้โหทำทำเลยไหมคะพี่
เราจะเริ่มเริ่มจากการหมักหมูก่อน เราจะใส่ ซีอิ๊วหนึ่งช้อนชา
ซีอิ๊ว หนึ่งช้อนชา
ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนชา
ค่ะ
พริกไทย สักหน่อยหนึ่ง
อืม นะหนูช่วยคลุกให้
อ่ะแป้งคลุกแต่พี่จะติดแก๊ส ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่หมดเลย
หมูค่ะ หมูที่เราหมักไปเมื่อกี้ใส่หมดเลย
หมู เป็นผักหมักเรียบร้อย ใส่ไปเลย
ใส่หอมใหญ่ลงไป
หมดเลยเนาะ
ตักพักไว้ จากนั้นนะคะ ตีไข่ค่ะแป้ง ตักไส้ใส่เลยจ้ะ เหมาะสำหรับมื้อเช้ามากเลยค่ะ เมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่ยัดไส้ของเราเสร็จแล้วค่ะ
หน้าตาน่ากินน่ากิน
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้ามาสู่ช่วงตะลุยแนวคิดนะคะครูคะแล้วอันนี้เราจะเริ่มทำอะไรกันก่อนคะ
เดี๋ยวเราจะทำจุลินทรีย์กัน
อืม
เพราะว่าเราคุยกันเรื่องจุลินทรีย์แล้วเนี่ยจะ
จุลินทรีย์ ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาดูว่าเออเราต้องทำกระบวนการทำอย่างไร
อ
เพราะถ้าซื้อืเขาเปลืองนะเพราะ
ม
อืม
นั้นเราต้องมาเรียนรู้ว่าเออจากจุลินทรีย์เอ่อทั้งสามกลุ่มเข้ามาเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์กลุ่มไหนจะต้องมีวิธีการที่จะนำนำจุลินทรีย์เหล่านั้นให้มาอยู่ในในในสภาพที่พอเหมาะที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างไร
อืม ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็คือจะทำจุลินทรีย์จากหยวกกล้วย
นะ อ่าประเด็นของเราคือเราต้องการเอาไปย่อยสลายฟางซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มีเซลลูโลสเฮมิเซลลูโลสลิกนินนะ
อืม
ซึ่งจุลินทรีย์มันก็จะมีจุลินทรีย์กลุ่มที่จะเป็นเรียกตัว starter
ค่ะ
นะเป็นชื่อต่างๆในตลาดมากมายแต่เราเองเนี่ยเราจะใช้จากของกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเขาแจกให้พี่น้องเกษตรกรฟรี
ค่ะ อืม อ๋อ
นะเพราะนั้นเราก็เอามาทีนี้เราก็มีต้องมีมันมีสูตรของเขาอยู่
ค่ะ
นะใช้วัสดุสามสิบกิโลกากน้ำตาลสิบโลน้ำสิบลิตรต่อพอดอหนึ่งซองต่อต่อจุลินทรีย์หนึ่งซองแต่เราเองก็ทำมาหลายๆสูตรแต่ทีนี้เราเองก็แบบว่าเออต้องมีประยุกต์สิวันนี้ก็จะใช้สูตรวิธีการใช้น้ำหมักชีวภาพเก่า
อืม ค่ะเหมือนหัวเชื้ออย่างนี้ไหมคะอ๋อ
ที่เราหมักไว้แล้วใช่ถูกต้อง
ค่ะ
นะก็หัวสูตรใหม่ด้วยซอง starter ด้วยใบเบิก
อ่ามันมันมีหลายสีอะคะครู
อ่าอันนี้พอดอย่อมาจากพัฒนาที่ดินสูตรที่หนึ่ง
อ๋
อื
สำหรับหมัก
ม
อ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้เราไม่ใช้เพราะว่า
อ่า
อ่า
ของเราไม่แห้ง
เออเราเราเป็นเป็นปุ๋ยหมักน้ำเราจะใช้พอดอสอง
อ่าค่ะ
อันดับสอง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มที่หมักในเรียก anaerobic สามารถหมักในน้ำได้ไม่มีการเติมอากาศได้
anaerobic อ
อ่ากลุ่
อืม
ืม
มที่สามก็เป็นกลุ่มที่ใช้บำบัด น้ำเสีย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็คือเป็นสูตรสำหรับบำบัดน้ำเสียเลยอ่าตัวที่สี่นี่คือเป็นจุลินทรีย์กลุ่มยีสต์
อืม อื
อ่าตัวที่ตัวที่สี่ก็คือพอดเจ็ดนะ
ม ค่ะ
พอดหกนะพอดเจ็ดพอดเจ็ดเนี่ยเขาใช้เลยบอกว่าเอาไว้ย่อยสลายเพราะสมุนไพร
อืม
สำหรับทำยาควบคุมกำจัดวัชพืช
อืม อืม
แต่ครูเองเอามันทุกอย่างเนี่ยมารวมกันในหมักตัวนี้เพื่อต้องการจุลินทรีย์เยอะ
อะค่ะ
เออแต่
ซึ่งได้ทำได้ค่ะ
ได้ไม่ได้เสียหายเพราะนั่นมันก็เลยจะทำให้แก้ปัญหาเรื่องแก๊สมีเทนเป้าหมายหลัก
ค่ะ ค่ะ
นะแก้ได้เลยนะดินจะไม่เน่า
อืม
คือถ้าคำว่าเน่าเนี่ยบอกว่าเน่าไหมเน่าแต่
ค่ะ
อืม
มันไม่เหม็นเน่า
อ๋
เออมันกลิ่นหอม
อืม
อ
ระเหยนะทีนี้พอื
อ ม
พอเราได้ตัวเนี้ยพอไปหมักเสร็จแล้วปุ๊บ ลดแก๊สมีเทนสองย่อยสลาย ฟางได้เร็วขึ้น
อืม
ยิ่งย่อยสลายเร็วเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นปลดปล่อยเป็นธาตุอาหารให้ข้าวและได้เร็วเท่านั้น
โอ้โฮ
อืม
นี่นี่คือการคือการที่เราจะทำอ่าอ่าอะไรล่ะองค์ประกอบต่างๆเข้าไปช่วยในการลดต้นทุนการทำนาของเรา
ค่ะ
ค่ะ
อา
เออ
อ่าคราวนี้
เพราะนี้เราจะใช้ทั้งสามตัวเลย
รู้แล้วว่าส่วนผสมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ลงมือทำเลยไหมคะครู
ค่ะ
อ่าได้ค่ะอ่า
อ่า
ค่ะ
อ่าทีนี้เดี๋ยวช่วยกันนี้อ่ะตัวนี้นะกล้วยน้ำว้าเนี่ยจริงๆมันจะ
ค่ะเพื่อหิวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เพื่อเพื่อให้เขาไอ้กลุ่มจุลินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยให้เขามีอาหารคาร์โบไฮเดรตกินมีน้ำตาลกินบ้าง
ค่ะ อ๋
อ
โดยเฉพาะหยวกกล้วยเนี่ยมั
ื
อ
นไม่สมบูรณ์
ม
เอ้ยมันมีแต่ข้าวเปล่าไม่มีกับไง
อ๋อ อา
เออให้เขาสมบูรณ์หน่อย
เหมือนมีความหวานมีอะไรโอ้โฮ
คือกลุ่มนี้นะ
ค่ะ
กลุ่มนี้จริงๆก็จะมีกล้วยมะละกอฟักทองสับปะรด
อะ
ค่ะ
แต่เรามีกล้วยก็ให้กล้วยถ้า
ค่ะ
อ๋
มีฟักทองมี
อา
อ
มะละกอสับปะรดก็เอาทั้งสี่อย่างก็ได้
ไปเดินดู เอาไหนสุกเอามา
อ้าวเราก็ไปเจออันไหนที่มันอาจจะ เอ่อไปทำกล้วยตากก็ไม่ได้แล้วเออก็เลยเอามาทำปุ๋ยหมัก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ละ ไม่กินละ อ่า
อ
นี่ก็ไปทิ้ง
เหลือเหลือ
า
ไว้เฉยๆใช่ใช่
จากนกจากกระรอกละอย่างงี้ อ่าไม่สวยงาม
อ่ะ
อา
เอามา
งั้น
ค่ะ
อ่า
ช่วยกันสับก็แล้วกัน
ค่ะ
ลงมือ หนูก็สับกล้วยได้เหรอคะครู
อ่ะก็ปาดเลยนะเอ้อ
โอ
โอ้โห คือเราหั่นเพื่ออะไรคะ
ให้อ่าวัสดุชิ้นมันเล็กลงเพื่อเพิ่มหน้าสัมผัส
อ๋
ยิ่งมี
อ๋อ
อ
มีลักษณะเล็กเท่าไหร่ก็ย่อยได้เร็วขึ้นเท่านั้น
โอ
นะเพ้ ราะว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะย่อยยาก
ค่ะ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะสำหรับการทำ
การที่เราหมักเนี่ยควรจะอยู่ในร่ม
ค่ะ อื
นะควรจะอยู่
ม
ในร่มแต่ว่าไม่ควรจะอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เพราะกลิ่นมันแปลกปลอมกลิ่นมันอาจจะกลิ่นไม่เหมาะ
อ๋อ
ที่เราจะต้องไปคุ้นเคยกับมันนะแล้วก็ไว้ในร่มแล้วก็มีเมื่อเราผสมหมักเสร็จแล้วก็ขอให้คนสักวันละเช้าเย็นนะสักเจ็ดวัน
อืม ค่ะ อา
พอมันจะเกิดแก๊สอ่ะพอแล้วมั้งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราได้
ค่ะ
หนูหนู
ผสมต่อ
เอา เอา เอาครูว่าค่ะ
ใหญ่ๆเอา คือโดยทั่วไปนะวัสดุมันสามสิบนะกากน้ำตาลสิบโลน้ำสิบลิตรนะนี่เป็นเป็นสูตรเร่งรีบ
อา
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเราต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
ค่ะ
แต่ของครูเนี่ยเจ็ดวันใช้ได้
อืม
เจ็ดวันใช้ได้
อืม
อ่าเพราะว่าเรามีกลุ่ม
มีตัวช่วย
กลุ่มน้ำหมักเดิมอยู่แล้ว
อืม
คือเป็นน้ำหมักที่ทำอันแบบเดียวกันนี้อันนี้ตัวสำเร็จแล้ว
อ่าอ่าแต่แต่นี่เป็นเป็นผลผักผลไม้หัวปลา เป็นสูตรสูตรรวมมิตร
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเก่งทางไหน
อืม
อืม
แต่กำลังจะบอกว่าเอาละคุณมากินอาหารประเภทนี้เพื่อให้คุณเก่งในเรื่องย่อยสารไอ้พวกเซลลูโลส
อืม ค่ะ
แต่ว่าเพื่อกันเหนียวเผื่อตัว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 เก่าเขาเหลือน้อยก็
อ๋อ
ค่ะ
เอาเอาพอดอสีเขียวมาหนึ่ง
ใส่ สี
ค่ะ
ซองอันนี้ใส่
เขียว
สีเขียว
นี่หนึ่งซองแล้วนี่อีกหนึ่งซองอ่ะ
หนูเอาสีม่วงเนาะ
อ่าได้
เทหมดเลยไหมคะครู
ได้หมดเลยค่ะอันนี้เราต้องการเร่งรีบเราก็ใส่น้ำหมักเดิมลงไป
ค่ะ เราใส่เยอะขนาดไหนคะครู
อ่าใส่ใส่อ่ามีเท่าไหร่ใส่มันเข้าไป นะถ้าไม่ท่วมเดี๋ยวเติมน้ำนะเสร็จแล้วถ้าเกิด
อืม
อืม
ว่าดูแล้วกลิ่นวันสองวันเราดูแล้วเอ๊ะกลิ่นมันทักจะไม่ค่อยพอเหมาะก็เติมกากน้ำตาลเป็นอาหารเลือกคาร์โบไฮเดรตลงไป
อ๋อคือถ้าเกิดเติมอันนี้ตอนแรกยังไม่ต้องใส่กาก
อืมอืม
ยังยังไม่ต้องใส่กากน้ำตาลเพราะเราดูที่ว่า
น้ำตาล ค่ะ
อืม
เออเผื่อของเรามีความเข้มข้นพอไหม
แต่ถ้าสูตรเดิมคือ
อืม
วัสดุเราสามกากน้ำตาลหนึ่งน้ำ
หนึ่งน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยในหนึ่งซองมันสามารถทำได้สี่สิบลิตร
ค่ะ
ค่ะ
อ่าทีนี้อ่ะมันไม่มันไม่ท่วมเราเติมน้ำเราเติม
อืม น้ำน้อยไปนะคะ
เติมน้ำ
น้ำลงไป
อืม
เติมน้ำไปทีนี้เราก็จะหมักไว้ในร่มนี่ละแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาลองตรวจดูซิเอ๊ะกลิ่นเขาโอเคไหมถ้าไม่โอเคเติมกากน้ำตาล
ค่ะ แล้วอันนี้เราต้องใช้ในช่วงช่วงไหนบ้างคะในการ
อืม
อ่าหนึ่งก็คือว่าช่วงตีฟางประมาณห้าลิตร
ทำทำนาของเรา ช่วงตีฟางค่ะ
หล่อน้ำเข้านาอีกห้าลิตร
อืม
ค่ะ
นะอ่าหล่อน้ำตอนตอนที่หลังจากจากคุมนะแล้วก็ไปช่วงตั้งท้องอีกห้าลิตรนะและช่วงโน้มรวงอีกห้าลิตรปนน้ำเข้านา
อืม อืม
ง่ายที่สุด
ค่ะ
หรือจะฉีดพ่นก็ได้
อื
ฉีดพ่นก็
อืม
ม
ใช้อัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำสองลิตรฉีดพ่นได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่เออ
นอกเหนือจากหยวกกล้วยแล้วเนี่ยยังมีน้ำจุลินทรีย์แบบอื่นด้วยไหมคะ ที่เราทำได้ในบ้าน
อ่ามันมีอันนี้คือน้ำปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆมันไม่ได้ปุ๋ยแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เขาเรียกจุลินทรีย์น้ำกลุ่มที่ย่อยสลายฟางแต่มันก็มีกลุ่มจุลินทรีย์ที่เอาไป
อืม
เป็นฮอร์โมน
อา
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาทำเรื่องฮอร์โมนอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวมีอีก
อ่ามีมี
เป็นฮอร์โมนเลย
ทำได้ในบ้าน
ทำฮอร์โมน
คะครู
เลยเหรอคะ
ฮอร์โมนไข่
ไข่
เออใช้ไข่นี่ทำผลเออมันจะเป็นเรื่องโปรตีน
อ๋อ ค่ะ
วิตามินเกลือแร่ให้ครบ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเสริมอาหารเสริมให้พืชทางใบเข้าไป
อืม อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไป
ถ้าอย่างนั้นป่ะ
ค่ะ
อ่าไปทำตัวนี้อีก
อันนี้ปิด
อันนี้เรา
ปิดไว้
อีกตัวหนึ่ง
เก็บเลย
เดี๋ยวแมงวันตอม
โอเคค่ะ
<laughs>
มามาตามมาเลย
ค่ะ
อ่ามาครูเตรียมไว้ให้แล้ว
โอ้โ
โอ้โ
นี่
ห
ห
อุปกรณ์พร้อม
เหมือนทำไข่พะโล้เลยค่ะครู
ค่ะ
มันเหมือนตรงไหน
นั่นเหรอ
โอเคนะเมื่อกี้ที่บอกว่าเราต้องทำจุลินทรีย์หยวกกล้วยมาแล้ว
<laughs> ค่ะ
ทีนี้เราจะโยงมาถึงการทำฮอร์โมนเพื่อใช้ฉีดพ่นบำรุงข้าว
อืม อืม ค่ะ
วัสดุที่ง่ายที่สุดอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าวัตถุดิบดีผลผลิตย่อมดี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเรามาทำฮอร์โมนไข่กัน
ค่ะ
อ้าว
อืม
ง่ายที่สุดนะจำง่ายๆไข่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ฟอง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าไข่ไก่
ไข่
ค่ะ
เปลือกจะบางนะ
ไก่
อืม
น้ำตาลนะเราจะเพื่อความสะอาดสะอ้านเพราะเราไปฉีดพ่นทางใบ
อืม
อืม
นะเราก็จะเลี่ยงจากการใช้กากน้ำตาลมาเป็นน้ำตาลทราย
อืม อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
เพื่อละเอียดนะเราไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวเนื่องจากถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวปุ๊บมันจะไม่มี
ค่ะ
humic acid ต้องใช้น้ำตาลที่ไม่ได้ฟอกสีถึงจะมี
อ๋อ
อืม
humic acid
ค่ะ
เมื่อหมักเสร็จแล้วก็จะมี ออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนินและ
ค่ะ
humic acid
โอ้โห
อืม
อยู่สี่ตัวและจะมีคุณค่า ทางในไข่ในนมในส่วนผสมต่างก็จะมาบวกอยู่ด้วย
ค่ะ
อื
อ๋ออันนี้นมอะไรคะ
นะ
ม
เนี่ย
อันนี้เป็นนมเปรี้ยว
นม
อ
อ่า
เปรี้ยว
ืม
อ่าทีนี้ใช้ไข่
แต่ก็ใช้ส่วนผสมอันนี้เหมือนกัน
จุลินทรีย์ starter
อ่า
ต้องมีเหมือนกันถ้าเรามียีสต์เราใส่ยีสต์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะใส่ลูกแป้งเข้ามาก็ได้
อืม
ใส่นมเปรี้ยวเพื่อบวกจุลินทรีย์ให้หลากหลายเข้าไปเพราะเราไม่รู้ว่า
<laughs> อืม
ในในส่วนผสมของเราเนี่ยมันต้องใช้จุลินทรีย์กลุ่มไหนบ้าง
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้นักวิทยาศาสตร์เพราะนั้นมีอะไรที่คิดว่ามันมีประโยชน์ใส่มันเข้าไปอ่ะทีนี้เอาง่ายๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณน้อยตาม
อ่า
ค่ะ
น้องแป้งทุบ
ทุบ
อ่าทุบไข่ใส่ในหม้อนี้อืม
ท
ทั้งเอาเอาเอา อันนี้ไข่ต้มหรือไข่ดิบอะคะครูไข่ดิบเลยนะคะ
เอาเปลือก เอาไข่ดิบไข่ดิบค่ะอ่ะทุบเลยโบ๊ะเร็ว เอาน้องแป้ง
อ่า
ฉีกเชื้อใส่ลงมา ใส่มันเข้าไป
ำใส่สองอย่างเลยใช่ไหมคะครู
ใส่นี่ใส่นี่ใส่มาเลยสองอย่างเลย
อืม อ๋อค่ะ
อืม สูบให้มันโรยลงมาโอเค
อือหืออ๋อข้างในเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าใส่ลงมา จ้ามันเป็น starter เป็นตัวจุลินทรีย์เป็นตัวเรียกว่าเป็นอาหารที่พักก็พักตัวอยู่
ค่ะ
นะอ่ะพอข้าวเสร็จปั๊บอ่ะเปลือกไข่มา
อืม ค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะครู อ่า
ง่ายๆทำเพราะว่าในเปลือกไข่ก็ยังมีแคลเซียมมีธาตุอาหารรอง
อ
อื
ื
นะ
ม
ม
อ่ะนี่เอาน้ำในนี้
อันนี้น้ำ
ค่ะ
ล้างครกหน่อย
เปล่าเหรอคะเอา
เอา
เออ
ล้าง
ล้างครกเอาให้
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะนะเพราะนั้นก็อันนี้เดี๋ยวหกใส่ก่อนเลย
เรียบร้อยเลยนะคะ
ค่ะ
นะ
อ่า นมเปรี้ยว
นะเอานมเปรี้ยวใส
เปรี้ยวประมาณเท่าไหร่คะครูนมเปรี้ยวแก้วหนึ่งอย่างนี้เหรอ
่ ประมาณสักสามขวดเล็กๆนะฮะมาเทใส่มา
อ๋อผสมน้ำด้วยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าก็มาเทใส่มาอ้าวน้ำตาลใส่มาน้องแป้งเออใส่มาเออนะโรยอย่างนั้นนาน กวาดมือกวาดขวับก็ให้ถ้าเราหมักแล้วเมื่อได้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปนะถึงจะใช้ได้
ค่ะ อืม
เนื่องจากเห็นไหมผลผลิตวัตถุดิบของเราเนี่ยมันเข้มข้นทั้งนั้น
ค่ะ
โห ใช่ค่ะ
พอเข้มข้นปุ๊บจะมีความเป็นกรดสูงมากเมื่อหมักเสร็จกระบวนการจะมี
ค่ะ
อืม
พี เอช ประมาณสัก สามจุดห้า
ค่ะ
นะซึ่ง ความเข้มข้นขนาดนั้นถ้าเราใส่เกินอัตราปุ๊บพืชไหม้แน่นอนจากนี้เราก็ใส่ภาชนะบรรจุ
ค่ะ
นะเก็บไว้ในร่มอ่าเรียบร้อยตอนนี้เราตีเทือกย่อยฟางเราหว่านข้าวไปเราก็จะประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะเริ่มฉีดที่ใส่ปุ๋ย
ค่ะ
อืม
ผลแรกประมาณอายุสามสิบห้าวันได้เดือนพอดีไงเพราะนั้นเมื่อเราเริ่มทำนาหว่านข้าวก็เริ่มทำฮอร์โมนไข่เลย
ครูคะแล้วอย่างนี้ทำไมเกษตรกรถึงต้องให้ความสำคัญในการทำพวกจุลินทรีย์ต่างๆคะ
สิ่งมีชีวิตก็คือข้าวหรือพืชผักที่เราเขาต้องการอาหารที่หลากหลาย
ค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการกินอะไรเราเองวันนี้กินต้มกินเลียงกินผัด
ค่ะ อืม
เหมือนกันชีวิตเขามันต้องมันต้องอยู่กับดินแต่ทีนี้ในเมื่อเราต้องการผลประโยชน์จากเขาเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมาดูว่าเอ๊ะเขาควรจะได้อะไรจากเราบ้างณวันนี้มันก็เป็นการันตีแล้วว่าการใช้ฮอร์โมนหรือการใช้ธาตุอาหารที่เหมาะสมเนี่ย
อืม
ค่ะ
ผลผลิตมันสูงต้นทุนมันถูกลงโดยการที่เราผลิตเอง
ครูคะตอนนี้เราเรียนรู้เรื่องของการทำจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถ้างั้นพักกันสักครู่ ล้างไม้ล้างมือ
ค่ะ
แล้วช่วงหน้าเรามาพบกับช่วง
รอบรู้รอบด้าน
รอบรู้รอบด้าน พี่การคะวันนี้เห็นทั้งครกทั้งของเต็มเลยเนี่ยทำอะไรคะเนี่ย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดน้ำพริกอ่องค่ะ
หนูเคยกินแต่ยังไม่เคยคิดจะทำเลยนะเมนูเนี้ยเนี่ย
ทำเลย อันนี้เราจะใส่กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ
มีมีอะไรบ้างคะ
หอมแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ใส่ไปเลย
ใส่เข้าไปแป้งตำเลย
ทำเลยทีนี้
อันนี้พริกแห้งประมาณสี่เม็ด ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ไหนดูสิ
เป็นไงบ้างคะพี่ได้ยังอันนี้
โอ้ได้แล้วได้แล้วกะปิครึ่งช้อนโต๊ะ
คืออันนี้คนพอเนาะ
คลุกหยับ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 ใส่หมูลงไปคลุกเลย หมูกับเครื่องที่เราตำเมื่อกี้คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วลงกระทะเลย
ค่ะ
จี ใส่ไปเลย
ใส่หมดเลยเนาะ
จ้ะ โอ้ยผัดจนงวดแล้วแป้งเอ้ยเอาข้าวมาเร็ว
เลย
คลุกคลุกคลุก อ่ะชิมอย่างด่วนค่ะน้องค่ะ
อ่ะ ชิมเลยค่ะพี่ อร่อยมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดน้ำพริกอ่องของครัวบ้านๆของเรา
หน้าตาน่ากินน่ากินเพราะฉะนั้นเอาไปกินเลยไหมคะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้ามาสู่ช่วงรอบรู้รอบด้านค่ะวันนี้นะคะก็มีคำถามจากแฟนรายการถามมาเหมือนเดิมค่ะครูเดี๋ยว
รอบรู้รอบด้าน
อืม
นะหนูดูก่อนวันนี้คำถามว่าอะไรบ้างเป็นคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำในวันนี้เลยค่ะครูเขาถามว่า
โอ้โฮพอดีเลย
เกี่ยวกับฮอร์โมนไข่นะคะถ้าเกิดผมหมักฮอร์โมนไข่ครบเจ็ดวันสามารถนำมาใช้เลยได้ไหมครับ
อืม อืม
แบบว่ารีบใช้สุดๆเลยเพราะข้าวหอมมะลิกำลังออกแล้ว ถ้าเกิดใช้ตอนนี้จะได้ผลสุดๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
อ
อ่า
นะคือการทำงานในเรื่องนี้มันจะต้องครบกระบวนการ
า
ค่ะ
ค่ะ
การหมักสลายฮอร์โมนไข่เนี่ยมันต้องใช้กำหนดหนึ่งเดือนอย่างน้อย หรือหมด
อืม
การสลายน้ำตาลหมดแต่ถ้าเรา
อืม
อืม
ใช้เจ็ดวันไปใช้เลยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โปรตีนจากไข่นะพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะทุกอย่างมันยังย่อยสลายไม่หมด
ค่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นอาหารของเชื้อรา
อ๋
อ๋
เป็นสาเหตุให้เกิด
อ
อ
เชื้อราในโรคในข้าวได้ถ้าเราไปฉีดพ่นตอนนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบ
อ๋อ ค่ะ
นะให้หมักไปให้ได้สักเดือนหนึ่งแล้วก็ไปฉีดตอนนี้เพิ่งจะออกเดี๋ยวไปฉีดตอนโน้มรวงพอดี
ค่ะ
อ
เออพอดี
อ๋อก็ไปฉีดตรง
ืม
โน้มรวงเอา
ตอนโน้มรวงเรา
ค่ะ
ไม่ต้องรีบมาก
ไปช่วย ไม่ต้องรีบจ้ะ
ค่ะ
อื
อืม
ค่ะแล้วมีคำถามเดี๋ยวอันนี้ให้พี่น้อย
ม ค่ะ อา มาดูคำถามที่สองกันบ้างนะคะ คำถามนี้เกี่ยวกับฮอร์โมนไข่เหมือนกันค่ะ ครูเขาถามมาว่า รบกวนสอบถามหน่อยครับ ฮอร์โมนไข่ใช้ฉีดข้าวช่วงไหนดี ใช้ฉีดแทนยาเร่งเต่งได้หรือเปล่า แล้วก็ ควรใช้ในอัตราส่วนผสมน้ำฉีดข้าวเท่าไหร่ครับอืม
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการนะนะข้าวเราจะมีอายุประมาณสักเกือบสี่เดือน
ค่ะ
ค่ะ
นะในช่วงประมาณสักสามสิบวันหลังจากใส่ปุ๋ยหนแรกสักเที่ยวหนึ่ง
อืม
ประมาณสามสิบวันก็ประมาณสักสามสิบห้าวันนะฉีด
อืม
นะอาจจะบวกกับไตรโคโรมาบิวเรียบีทีได้ทั้งนั้นนะครับต่อมาก็ช่วงแต่กอสองสุดอีกสักเที่ยวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ก่อนออกดอกประมาณอายุสักเจ็ดสิบวันเที่ยวหนึ่ง
อืม
แล้วก็หลังจากโน้มรวงอีกเที่ยวหนึ่งสี่เที่ยวพอสำหรับ
ค่ะ
สี่เที่ยว
ฮอร์โมนไข่
อืม
ไม่ต้องมากเกินนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นเหมือนอาหารเสริม
ค่ะ
อืม
กระตุ้นทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อ
อืม
นะมีความกระชุ่มกระชวยขึ้นนะครับ
ืม อืม
แต่หลักๆของพืชเราต้องเจริญเติบโตมาตั้งแต่ เอ็น พี เค ตั้งแต่แรกธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและการเจริญเติบโตตามช่วงอายุของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้โหครูค่ะต้องถือว่าได้ความรู้กลับไปเต็มกระเป๋าเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าคนที่พลาดชมเนี่ยแล้วอยากจะดูย้อนหลังทำยังไงคะ
ค่ะ อืม อย่างนี้เลยค่ะ เข้าไปที่ Facebook หรือ YouTube นะคะ เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ก็จะเจอเลยค่ะพี่น้อยแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ
อืม
inbox เข้ามาถามที่แฟนเพจรายการเลยค่ะ หรือจะเขียนคำถามแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะเพราะว่ารายการชาวนายุคใหม่เป็นรายการที่คนกินข้าวต้องดู
คนปลูกข้าวต้องดู
คนขายข้าวต้องดู
ใช่แล้วค่ะดูแล้วก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนข้าวไทยเกษตรกรไทยกันนะคะ เสียดายค่ะครูวันนี้เวลาของรายการหมดลง
จ้า
อ่าค่ะ
แล้ว เราทั้งหมดลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการชาวนา
ชาวนายุค
ชาวนายุคใหม่
ยุคใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะทำจุลินทรีย์กันพอไปหมักเสร็จแล้วปุ๊บลดแก๊สมีเทนสองย่อยสลายฟางได้เร็วขึ้นการทำฮอร์โมนเพื่อใช้ฉีดพ่นบำรุงข้าว
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการกินอะไรแต่ทีนี้ในเมื่อเราต้องการผลประโยชน์จากเขาเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมาดูว่าเอ๊ะเขาควรจะได้อะไรจากเราบ้างเพราะฉะนั้นการใช้ฮอร์โมนหรือการใช้ธาตุอาหารที่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
ผลผลิตมันสูงต้นทุนมันถูกลงโดยการที่เราผลิตเอง